ประเทศที่มีเครื่องบินทิ้งระเบิดทันสมัยที่สุดในโลก กองทัพที่มีงบประมาณมากกว่าหลายประเทศรวมกัน เทคโนโลยีที่สามารถมองเห็นศัตรูจากอีกซีกโลกหนึ่ง แต่กลับพ่ายแพ้ ให้กับประเทศเล็กๆ ที่ทหารส่วนใหญ่ใส่รองเท้ายาง ใช้อุโมงค์ดิน และมีอาวุธที่ด้อยกว่าทุกด้าน คำถามคือ สหรัฐอเมริกาแพ้สงครามเวียดนามได้อย่างไร หรือจริงๆ แล้ว พวกเขาไม่ได้แพ้ในสนามรบ แต่แพ้ในสิ่งที่มองไม่เห็น แพ้ความคิด แพ้เวลา แพ้ประชาชน และแพ้สงครามที่ตัวเองไม่เคยเข้าใจตั้งแต่วันแรก นี่ไม่ใช่เรื่องของอดีต แต่คือบทเรียนที่ยังหลอกหลอนโลก จนถึงวันนี้
Reinforce the left flank here.
เพราะสงครามเวียดนามไม่ใช่แค่สงครามหนึ่งครั้ง
Understood. Moving now.
แต่มันคือคำเตือนว่า มหาอำนาจก็ล้มได้ ถ้าคุณคิดว่าสงครามวัดกันแค่จำนวนอาวุธ คุณอาจกำลังเข้าใจโลกผิดไปทั้งหมด สวัสดีครับ พบกับรายการคุยโลกวันนี้ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังเดินเข้าไปในคำถามที่โลกทั้งโลกเคยเชื่อว่ามีคำตอบอยู่แล้ว แต่เมื่อมองลึกลงไปกลับพบว่ามันไม่ง่ายอย่างที่ใครหลายคนคิด ทำไมประเทศที่มีกองทัพทรงพลังที่สุดในโลก มีเครื่องบินทิ้งระเบิดที่บินได้ข้ามทวีป มีเทคโนโลยีตรวจจับที่ล้ำหน้าที่สุดในยุคนั้น กลับไม่สามารถเอาชนะประเทศเล็กๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ สงครามเวียดนามไม่ใช่แค่เรื่องของชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ในสนามรบ แต่มันคือภาพสะท้อนของความเข้าใจผิด การตัดสินใจ และสงครามในมิติที่มองไม่เห็น
ถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ 1950 โลกกำลังถูกแบ่งออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจน สหรัฐอเมริกาและพันธมิตร เชื่อว่าหากประเทศหนึ่งล้มลงเป็นคอมมิวนิสต์ ประเทศรอบข้างจะล้มตามเหมือนโดมิโน เวียดนามจึงไม่ใช่แค่ประเทศหนึ่งในสายตาวอชิงตัน แต่เป็นสัญลักษณ์ของการหยุดยั้งคอมมิวนิสต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งที่น่าสนใจคือ สหรัฐอเมริกาไม่ได้เข้าสู่สงคราม เพราะความแค้นหรือความขัดแย้งโดยตรง แต่เข้าสู่สงครามด้วยกรอบความคิดที่ว่า หากถอยแม้เพียงก้าวเดียว โลกทั้งใบอาจเปลี่ยนไป
ปัญหาคือ กรอบความคิดนั้นไม่เคยตั้งอยู่บนความเข้าใจเวียดนามอย่างแท้จริง สำหรับผู้นำสหรัฐในยุคนั้น เวียดนามคือแผนที่ คือจุดยุทธศาสตร์ คือสมรภูมิของสงครามเย็น แต่สำหรับชาวเวียดนามจำนวนมาก มันคือบ้าน คือแผ่นดิน คือประวัติศาสตร์การต่อสู้กับผู้รุกรานที่ยาวนานหลายศตวรรษ เมื่อสงครามเริ่มต้น สหรัฐนำสิ่งที่ตนถนัดที่สุดเข้ามา เทคโนโลยีกำลังทหาร และอำนาจการยิง แต่สิ่งที่พวกเขาไม่ได้นำมาด้วยคือความเข้าใจในสงครามอีกแบบหนึ่ง
สงครามเวียดนามไม่ใช่สงครามที่มีแนวหน้าแบบชัดเจน ไม่มีสนามรบที่กำหนดได้ว่า ใครยึดได้ ใครเสียไป มันคือสงครามกองโจรที่ศัตรูไม่ได้ใส่เครื่องแบบ ไม่ได้อยู่ในค่ายทหาร และไม่ปรากฏตัวตามตำราสงครามแบบตะวันตก กองกำลังเวียดกงสามารถหายไปในหมู่บ้าน ในป่า ในอุโมงค์ใต้ดิน และกลับมาโจมตีได้ทุกเมื่อ เทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อสงครามเปิด กลายเป็นภาระในพื้นที่ที่ศัตรูไม่ยอมเปิดหน้าให้สู้
เมื่อสหรัฐทิ้งระเบิดจากฟ้า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่พลังทำลายล้าง แต่อยู่ที่คำถามว่า ระเบิดเหล่านั้นกำลังทำลายใคร ในหลายพื้นที่ เป้าหมายทางทหารถูกผสมปนเปกับหมู่บ้านและพลเรือน ความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ แต่กลับสร้างความโกรธ ความเจ็บปวด และแรงสนับสนุนให้กับฝ่ายต่อต้านมากขึ้น ทุกระเบิดที่ตกลงมา ไม่ได้แค่ทำลายสิ่งปลูกสร้าง แต่กำลังเปลี่ยนประชาชนธรรมดา ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสงคราม
สิ่งที่ข่าวในยุคนั้นไม่ค่อยพูดถึงคือโครงสร้างการต่อสู้ของเวียดนามเหนือและเวียดกง ไม่ได้พึ่งพาแค่อาวุธ แต่พึ่งพาระบบความอดทนและการเสียสละอย่างเป็นระบบ เส้นทางลำเลียงเสบียง อาวุธ และกำลังพล ถูกออกแบบให้ยืดหยุ่น เคลื่อนที่ได้ และทนต่อการโจมตีทางอากาศ แม้จะถูกทิ้งระเบิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ระบบก็สามารถซ่อมแซม และเดินหน้าต่อได้อย่างรวดเร็ว นี่ไม่ใช่ความได้เปรียบทางเทคโนโลยี แต่เป็นความได้เปรียบทางแนวคิด
ในขณะเดียวกัน ภายในสหรัฐเอง สงครามเวียดนามกำลังเปลี่ยนรูปแบบของสงครามสมัยใหม่ไปอย่างสิ้นเชิง นี่คือหนึ่งในสงครามแรกที่ภาพจากสนามรบ ถูกส่งกลับไปถึงห้องนั่งเล่นของประชาชนแทบจะในเวลาเดียวกัน ผู้คนไม่ได้เห็นแค่ชัยชนะ แต่เห็นศพ เห็นความโหดร้าย และเห็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบว่าทำไมต้องมีการ
Command, this is Echo.
สูญเสียเหล่านี้
Position secure, over.
ความเชื่อมั่นต่อรัฐบาลเริ่ม
Copy. Gear adjusted, awaiting extraction, over.
สั่นคลอน และสงครามที่อยู่ ไกลหลายพันกิโลเมตร
Control, this is Echo 2, radio check.
เริ่มเป็นเรื่องส่วนตัวของ
Signal is weak, adjusting now.
ครอบครัวอเมริกันจำนวนมาก
เมื่อการสนับสนุน
Command, this is Unit 3, coordinates confirmed, over.
จากประชาชนลดลง
Raw advancing to target, out.
สงครามก็ไม่ได้เป็นเรื่องของทหารในสนามอีก ต่อไป
Command, this is Charlie Patrol, receiving you weak, over.
แต่มันกลาย เป็นภาระทาง การเมือง
Adjusting now, stand by for clear signal.
ผู้นำต้องเผชิญกับแรง
Copy, signal clear, out.
กดดันจากถนน จากมหาวิทยาลัย จากสื่อ และจากการเลือกตั้ง คำถามที่ตามมาคือ สหรัฐกำลังสู้เพื่ออะไร และชัยชนะหน้าตาเป็นอย่างไร หากไม่สามารถอธิบายสิ่งนี้ได้อย่างชัดเจน สงครามก็เริ่มสูญเสียความชอบธรรมในสายตาของสังคม
อีกมิติหนึ่งที่มักถูกมองข้าม คือความไม่สอดคล้องกันระหว่างเป้าหมายทางทหารและเป้าหมายทางการเมือง สหรัฐสามารถชนะการรบหลายครั้งในเชิงยุทธวิธี แต่ไม่สามารถเปลี่ยนชัยชนะเหล่านั้นให้เป็นผลลัพธ์ทางการเมืองที่ยั่งยืนได้ การยึดพื้นที่ไม่มีความหมาย หากไม่สามารถรักษาการสนับสนุนของประชาชนในพื้นที่นั้นไว้ได้ และนี่คือจุดที่สงครามเวียดนาม แตกต่างจากสงครามที่สหรัฐเคยชนะมาก่อน
เมื่อมองลึกลงไป สงครามเวียดนามจึงไม่ใช่แค่การปะทะกันของกองทัพ แต่เป็นการปะทะกันของสองวิธีคิด ฝ่ายหนึ่งเชื่อในอำนาจของเทคโนโลยี ความเร็ว และพลังการยิง อีกฝ่ายเชื่อในความอดทน การหลอมรวมประชาชนเข้ากับการต่อสู้ คำถามที่สำคัญคือ ในสงครามแบบนี้ ใครกันแน่ที่ได้เปรียบ และชัยชนะควรถูกวัดจากอะไร
เมื่อสหรัฐเริ่มตระหนักว่าสงครามนี้ไม่สามารถจบลงได้ด้วยวิธีที่คุ้นเคยแล้ว ทุกการตัดสินใจต่อจากนั้นจึงเป็นไปด้วยความลังเล
Careful here, the ground is uneven.
การเพิ่ม กำลังอาจทำให้สถานการณ์แย่
Yes, I feel every stone.
ลง
The wind helps keep us cool at least.
การถอน กำลังอาจถูกมองเป็นความพ่ายแพ้ และการยื้อเวลาออกไปก็ยิ่งเพิ่มต้นทุนทั้งชีวิตและทรัพยากร สงครามเวียดนามจึงค่อยๆ กลายเป็นกับดัก ที่ยิ่งเดินต่อก็ยิ่งหาทางออกได้ยากขึ้น
นี่คือจุดที่หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า สหรัฐแพ้สงครามเวียดนามจริงหรือไม่ หรือแท้ที่จริงแล้ว สหรัฐแพ้ตั้งแต่วันที่เลือกจะสู้ในสงครามที่ตนไม่เข้าใจ หากสนามรบที่แท้จริงไม่ใช่ป่า ไม่ใช่หมู่บ้าน แต่คือใจของผู้คน และการยอมรับของสังคมโลก เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุดก็อาจไม่เพียงพอ
เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้สงครามเวียดนามกลายเป็นมากกว่าบทหนึ่งในประวัติศาสตร์ทหาร แต่มัน คือบทเรียนว่า
Easy now, Grandma.
พลังอำนาจมี
We've got you.
ขีดจำกัด
Thank you. Her legs tire easily.
และความเข้าใจ ผิดเพียงเล็ก
Bless you, son.
น้อย
We're here for you.
อาจนำไป สู่ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนโลกได้
We are here to help.
อย่างถาวร
Thank you so much.
Let's move together.
คำถามคือ
Yes, let's go.
บทเรียนเหล่านี้ถูกจดจำจริงหรือไม่ หรือโลกกำลังเดินซ้ำรอยเดิมในรูปแบบที่แตกต่างออกไป เมื่อสงครามยืดเยื้อ สิ่งที่เริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ คือช่องว่างระหว่างสิ่งที่รายงานขึ้นไปยังผู้นำกับความเป็นจริงในสนามรบ ตัวเลขความสูญเสียของฝ่ายตรงข้ามถูกใช้เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จ แต่ตัวเลขเหล่านั้นไม่เคยสะท้อนคำถามที่สำคัญที่สุด นั่นคือศัตรูกำลังอ่อนแรงจริงหรือไม่ ในหลายกรณี การวัดผลแบบนี้สร้างภาพลวงตาของความคืบหน้า ทั้งที่โครงสร้างการต่อสู้ของฝ่ายเวียดนามเหนือยังคงแข็งแรง และพร้อมจะรับมือกับการโจมตีในระยะยาว
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สงครามถูกบริหารเหมือนโครงการขนาดใหญ่ มากกว่าจะเป็นการต่อสู้ที่ต้องอาศัยความ
Initial assessment complete.
เข้าใจเชิงลึก
Significant structural damage.
ผู้นำทางการทหารจำนวนมากรู้ดีว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่กำลังพลหรืออาวุธ แต่การยอมรับความจริงนั้นกลับมีต้นทุนทางการเมืองสูงเกินไป เมื่อรายงานที่ดีถูกเลือกให้ส่งขึ้นไป ส่วนรายงานที่สะท้อนปัญหาถูกลดทอนหรือมองข้าม การตัดสินใจระดับชาติจึงตั้งอยู่บนข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์
ในสนามรบ ทหารอเมริกันจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามกับภารกิจของตัวเอง พวกเขาไม่รู้ว่าการยึดพื้นที่หนึ่งวันนี้จะต้องยึดซ้ำอีกกี่ครั้งในวันพรุ่งนี้ หมู่บ้านที่ถูกควบคุมในตอนเช้า อาจกลายเป็นพื้นที่อันตรายในตอนกลางคืน ความไม่แน่นอนนี้กัดกินขวัญกำลังใจ และทำให้สงครามกลายเป็นภาระทางจิตใจอย่างหนัก สิ่งเหล่านี้ไม่ค่อยปรากฏในรายงานชัยชนะ แต่สะสมอยู่ในประสบการณ์ของผู้ที่อยู่แนวหน้า
ขณะเดียวกัน ฝ่ายเวียดนามเหนือกลับมองสงครามในกรอบเวลาที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง สำหรับพวกเขา เวลาไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นพันธมิตร ยิ่งสงครามยืดเยื้อ ต้นทุนของฝ่ายตรงข้ามก็ยิ่งสูงขึ้น ไม่ใช่แค่ในแง่ทรัพยากร แต่ในแง่ความอดทนของสังคม เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว เวียดนามพร้อมจะสู้ต่อไปอีก 10 หรือ 20 ปี หากนั่นคือราคาของเอกราช แต่สหรัฐไม่เคยเตรียมสังคมของตัวเองให้พร้อมสำหรับสงครามที่ไม่มีเส้นชัยชัดเจน
อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือ ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัฐบาลเวียดนามใต้ ซึ่งเต็มไปด้วยความเปราะบางและความไม่ไว้วางใจ รัฐบาลที่สหรัฐสนับสนุนถูกมองว่าไม่ชอบธรรมในสายตาประชาชนจำนวนมาก การทุจริตและความแตกแยกภายในทำให้ความพยายามสร้างเสถียรภาพล้มเหลว ต่อให้สหรัฐชนะในสนามรบมากเพียงใด หากรัฐบาลพันธมิตรไม่สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง ชัยชนะนั้นก็ไม่ยั่งยืน
เมื่อมองจากมุมนี้จะเห็นว่าสงครามเวียดนามไม่ใช่แค่การเผชิญหน้าระหว่างสองกองทัพ แต่เป็นการเผชิญหน้าระหว่างสองระบบความชอบธรรม ฝ่ายหนึ่งพยายามสร้างความมั่นคงจากภายนอก อีกฝ่ายสร้างความชอบธรรมจากภายในชุมชน และประวัติศาสตร์การต่อสู้ การชนะใจประชาชนจึงกลายเป็นสนามรบที่สำคัญยิ่งกว่า และในสนามนี้สหรัฐกำลังตามหลังโดยไม่รู้ตัว
สงครามข้อมูลและจิตวิทยาเริ่มมีบทบาทมากขึ้น ภาพการประท้วงในสหรัฐ ภาพศพทหาร และคำถามจากสื่อมวลชน ทำให้รัฐบาลไม่สามารถควบคุมเรื่องเล่าได้เหมือนในสงครามก่อนหน้า ความจริงหลายชุดแข่งขันกันในพื้นที่สาธารณะ
Need to adjust our route here to avoid the compromised areas.
และความเชื่อมั่นที่เคยเป็นฐาน ของการทำ
We'll need to coordinate with forward units to ensure they adjust their positions accordingly.
สงคราม ค่อยๆถูกบ่อน ทำลาย
This route here shows the optimal path for the advance.
เมื่อประชาชนไม่ เชื่อว่าชัยชนะเป็นไปได้ การสนับสนุนก็
Agreed, but we need to consider the potential resistance points along this section.
ยิ่งลดลงอย่าง หลีกเลี่ยงไม่ได้
สิ่งที่น่าสนใจคือ ในขณะที่สหรัฐพยายามใช้เทคโนโลยีเพื่อควบคุมสนามรบ ฝ่ายเวียดนามกลับใช้โครงข่ายมนุษย์เป็นหัวใจของระบบข่าวกรอง ข้อมูลจากชาวบ้าน เส้นทางลับ และการเคลื่อนไหวที่ไม่เป็นทางการทำให้พวกเขาสามารถหลบหลีกและตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีตรวจจับที่ล้ำหน้าจึงถูกท้าทายด้วยวิธีการที่เรียบง่ายแต่ยืดหยุ่นกว่า
เมื่อเวลาผ่านไป ความสูญเสียสะสมทั้งสองฝ่าย แต่ผลกระทบกลับไม่สมดุล สำหรับเวียดนาม การสูญเสียถูกตีความว่าเป็นการเสียสละเพื่อชาติ แต่สำหรับสหรัฐ การสูญเสียเริ่มถูกมองว่าไม่มีเหตุผลเพียงพอ ความแตกต่างในกรอบความหมายนี้ทำให้ความอดทนของแต่ละสังคมแตกต่างกันอย่างมาก และนี่คือปัจจัยที่อาวุธหรือกำลังทหารไม่สามารถชดเชยได้
ในที่สุด การตัดสินใจเชิงนโยบายก็เริ่มเปลี่ยนจากการแสวงหาชัยชนะ ไปสู่การหาทางออกที่ลดต้นทุน การถอนกำลังไม่ได้เกิดจากความพ่ายแพ้ในสนามรบเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการยอมรับว่าต้นทุนทางการเมืองและสังคม สูงเกินกว่าจะเดินหน้าต่อไปได้ เมื่อสงครามไม่สามารถอธิบายกับประชาชนได้อีกต่อไป มันก็สูญเสียพื้นที่ในอนาคตโดยอัตโนมัติ
ตรงจุดนี้เองที่คำว่าแพ้เริ่มมีความหมายที่ซับซ้อน สหรัฐไม่ได้พ่ายแพ้เพราะขาดอาวุธหรือทหาร แต่เพราะไม่สามารถเชื่อมโยงการใช้พลังอำนาจเข้ากับเป้าหมายที่สังคมยอมรับได้ สงครามเวียดนามจึงกลายเป็นบทเรียนว่า ความเหนือกว่าทางทหารไม่รับประกันผลลัพธ์ทางการเมือง และชัยชนะที่ไม่มีความชอบธรรมก็ไม่ต่างจากความพ่ายแพ้
หากเรามองลึกลงไปอีก สงครามนี้ยังตั้งคำถามถึงบทบาทของมหาอำนาจในโลกโมเดิร์นว่าการเข้าไปแทรกแซงด้วยกำลังสามารถสร้างความมั่นคงได้จริงหรือไม่ หรือกลับสร้างแรงต้านที่ยากจะควบคุม บทเรียนจากเวียดนามไม่ใช่แค่เรื่องของอดีต แต่เป็นกรอบคิดที่ยังสะท้อนอยู่ในความขัดแย้งหลายแห่งในโลกปัจจุบัน
ทุกการตัดสินใจในสงครามเวียดนามจึงทิ้งร่องรอยไว้ ไม่ใช่แค่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ในวิธีที่โลกมองอำนาจ การแทรกแซง และขีดจำกัดของเทคโนโลยี คำถามคือ มนุษยชาติได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้มากน้อยแค่ไหน หรือเรายังเชื่อว่าอำนาจที่มากพอจะเอาชนะทุกสิ่งได้เสมอ
เมื่อเสียงปืนค่อยๆ เงียบลง สิ่งที่หลงเหลือจากสงครามเวียดนามไม่ใช่แค่ซากอาวุธ หรือเมืองที่ถูกทำลาย แต่คือบาดแผลทางความคิดที่ฝังลึกในสังคมอเมริกัน สหรัฐอเมริกาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจังว่า พลังอำนาจที่เคยเชื่อมั่นนั้น มีขีดจำกัดอยู่ตรงไหน ความพ่ายแพ้ในเวียดนามไม่ใช่ความพ่ายแพ้ทางทหารในความหมายดั้งเดิม แต่มันคือการพ่ายแพ้ของความเชื่อว่า เทคโนโลยีและทรัพยากร สามารถแก้ปัญหาทางการเมืองและสังคมได้ทุกกรณี
หลังสงคราม โลกเข้าสู่ยุคที่คำว่าเวียดนามซินโดรมถูกพูดถึงมากขึ้น ความไม่เต็มใจที่จะเข้าไปพัวพันกับสงครามภาคพื้นดินขนาดใหญ่ กลายเป็นกรอบคิดใหม่ของผู้นำสหรัฐ ความระมัดระวังนี้ไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอ แต่เกิดจากประสบการณ์ตรงที่พิสูจน์แล้วว่า สงครามที่ไม่เข้าใจบริบทท้องถิ่น อาจกลายเป็นหล่มที่ดูดพลังของมหาอำนาจ จนยากจะถอนตัว
สิ่งที่น่าสนใจคือ บทเรียนจากเวียดนามไม่ได้ทำให้โลกปลอดสงคราม แต่เปลี่ยนรูปแบบของสงครามแทน ความขัดแย้งหลังจากนั้นจำนวนมาก เริ่มมีลักษณะคล้ายกันมากขึ้น ศัตรูที่ไม่สวมเครื่องแบบ การต่อสู้ที่ผสมผสานพลเรือนกับสนามรบ และการใช้เวลาเป็นอาวุธหลัก สงครามอสมมาตรกลายเป็นโจทย์ใหม่ที่กองทัพสมัยใหม่ต้องเผชิญ
หลังสงคราม โลกเข้าสู่ยุคที่คำว่าเวียดนามซินโดรมถูกพูดถึงมากขึ้น ความไม่เต็มใจที่จะเข้าไปพัวพันกับสงครามภาคพื้นดินขนาดใหญ่ กลายเป็นกรอบคิดใหม่ของผู้นำสหรัฐ ความระมัดระวังนี้ไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอ แต่เกิดจากประสบการณ์ตรงที่พิสูจน์แล้วว่า สงครามที่ไม่เข้าใจบริบทท้องถิ่น อาจกลายเป็นหล่มที่ดูดพลังของมหาอำนาจ จนยากจะถอนตัว
สิ่งที่น่าสนใจคือ บทเรียนจากเวียดนามไม่ได้ทำให้โลกปลอดสงคราม แต่เปลี่ยนรูปแบบของสงครามแทน ความขัดแย้งหลังจากนั้นจำนวนมาก เริ่มมีลักษณะคล้ายกันมากขึ้น ศัตรูที่ไม่สวมเครื่องแบบ การต่อสู้ที่ผสมผสานพลเรือนกับสนามรบ และการใช้เวลาเป็นอาวุธหลัก สงครามอสมมาตรกลายเป็นโจทย์ใหม่ที่กองทัพสมัยใหม่ต้องเผชิญ
หากมองย้อนกลับไป เวียดนามไม่ใช่แค่ผู้ชนะทางทหาร แต่เป็นผู้ชนะทางแนวคิด พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่า ความมุ่งมั่น ความอดทน และการเชื่อมโยงการต่อสู้เข้ากับอัตลักษณ์ของชาติ สามารถท้าทายอำนาจที่เหนือกว่าได้อย่างแท้จริง ชัยชนะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในคืนเดียว แต่สะสมผ่านการยอมรับความสูญเสีย และการยืนหยัดในเป้าหมายระยะยาว
สำหรับสหรัฐ สงครามเวียดนามจึงกลายเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นว่า การใช้อำนาจโดยปราศจากความเข้าใจ อาจสร้างผลลัพธ์ตรงกันข้ามกับที่ตั้งใจไว้ การพยายามควบคุมสถานการณ์จากภายนอก โดยไม่สร้างความชอบธรรมจากภายในพื้นที่ เป็นสูตรที่ยากจะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว และนี่คือความจริงที่ไม่มีอาวุธใดปกปิดได้
เมื่อเวลาผ่านไป หลายประเทศนำบทเรียนจากเวียดนามไปปรับใช้ ทั้งฝ่ายที่ต้องการต่อต้านมหาอำนาจ และฝ่ายที่ต้องการหลีกเลี่ยงความผิดพลาดเดิม สงครามจึงไม่ได้จบลงพร้อมกับล่มสลายของไส่ง่อน แต่ยังคงดำเนินต่อไปในความคิด การวางยุทธศาสตร์ และการตัดสินใจของผู้นำทั่วโลก
คำถามสุดท้ายที่สงครามเวียดนามทิ้งไว้ให้โลก ไม่ใช่ใครแพ้หรือใครชนะ แต่คือเรานิยามคำว่าชัยชนะอย่างไร หากชัยชนะหมายถึงการครอบครองพื้นที่ แต่ต้องแลกด้วยการสูญเสียความชอบธรรมและความเชื่อมั่นของประชาชน ชัยชนะนั้นยังมีความหมายอยู่หรือไม่ และหากความพ่ายแพ้สามารถสอนบทเรียนที่เปลี่ยนทิศทางของโลกได้ ความพ่ายแพ้นั้นอาจมีคุณค่ามากกว่าที่คิด
สงครามเวียดนามจึงไม่ใช่เพียงประวัติศาสตร์ แต่เป็นคำเตือนที่ยังมีชีวิตอยู่ มันเตือนเราว่าอำนาจที่ยิ่งใหญ่ต้องมาพร้อมความรับผิดชอบ ความเข้าใจ และการฟังเสียงของผู้คนในพื้นที่จริง เพราะในโลกที่เชื่อมโยงกันมากขึ้นทุกวัน สงครามหนึ่งครั้งอาจสั่นสะเทือนทั้งระบบโลกได้ไกลกว่าที่ใครคาดคิด
และนี่คือเหตุผลว่าทำไม เรื่องราวของเวียดนามจึงยังถูกหยิบยกมาพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่เพื่อรื้อฟื้นความเจ็บปวด แต่เพื่อย้ำเตือนว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้ไกลตัวเราเลย มันกำลังส่งสัญญาณถึงปัจจุบันและอนาคตอยู่ตลอดเวลา
รายการคุยโลกวันนี้ หวังว่าเรื่องราวนี้จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ให้กับคุณผู้ฟัง ไม่ใช่แค่สงครามเวียดนาม แต่ต่อความขัดแย้งในโลกทุกวันนี้ หากคุณมีความคิดเห็นหรือมุมมองเพิ่มเติม อย่าลืมร่วมแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์
และถ้าคุณไม่อยากพลาดสารคดีเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา กดไลค์และแชร์ให้คนที่คุณอยากชวนมาคิดไปพร้อมกัน
สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ